ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัดรถตัวหล่อตัวเท่มาให้อีกหนึ่งคันนะคะ เอาใจวัยรุ่นสาย H กันเลยนะคะ วันนี้ค่ะขอพาดู Honda Jazz RS เครื่อง 1,500 cc นะคะ เป็นรถ ปี 2020 ทุกคน คันนี้นะคะ แม็กยางสวยๆนะคะ และสีรถสีเทาแบบ โอ้โหนะคะ นานๆทีจะเจอนะคะ และทำได้สวยมากเลยนะโฉมหน้า RS นะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ หน้าก็จะแบบเรียวๆหน่อยนะคะ กระจังหน้านะคะ ลายเส้นโครเมียมพร้อม front RS ตรงรุ่นด้วยนะคะ เครื่องนุ่มๆนะคะ 1,500 cc iVTEC นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ คือลายแม็กนี่สวยมาก ดูสิคะทุกคนนะคะ ยางคุณภาพดีปีใหม่นะ คันนี้ก็จะเป็นตรงสูตรเลยขอบ 15 นั่นเองนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกมือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถ กันศาสตร์มีมาให้ครบค่ะ ครีบฉลามอยู่ด้านบนแล้วนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะ คันนี้ก็จัดทรงลงแม็กให้แล้วนะคะ ปลายท่อไทเทนะคะ เสียงท่อเพราะแบบ กำลังดีกำลังสุภาพกำลังเท่นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 ตำแหน่งด้วยนะคะ คิ้วโครเมียม แล้วก็อย่าลืมว่าต้องมี front RS ด้านหลังแบบนี้ถึงจะตรงรุ่นของเขาด้วยนะคะ และคันนี้มีกล้องหลังให้ 1 ตำแหน่งเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ปุ่มยางใต้ H นะคะ เปิดขึ้นไปได้เลย และนี่คือบรรยากาศนะคะ ตัวรถนะคะ มองจากด้านหลังนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ แผ่นรองยางแจ๊สตรงรุ่นนะคะ และคันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะที่คือดูแลอย่างดีเจ้าของเดิมคือดีมากนะคะ ให้ดูว่านี่ ไฟนะคะ มีส่องสว่างด้านในแผ่นรองยางนะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ หรืออุปกรณ์ SOS มีให้ครบด้านล่างแล้วนะ เบาะพับราบได้นะคะ และนี่ก็น็อตทุกตัวคือ เดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับภายในนะคะ จะสวยขนาดไหนทุกคน โอ้มีเพลงด้วยอ่ะ ต้องรีบปิดก่อนนะ แอบฟังเพลงมาให้แล้วนะคะ ไม่ได้เลยนะ ติดลิขสิทธิ์นะทุกคนนะคะอ่ะขึ้นรถแล้วนะคะคันนี้นะคะภายในเบาะก็เป็นเบาะหนังฉ่ำๆนะคะ แผ่นรองยางเข้ารูปนะคะ แบบนี้มาให้ดูสีเจ้าของเดิมคือรักรถมากนะคะ เท่านี้ก็ดูออกว่ารักรถจริงๆนะคะ ให้ดูกันหน่อย ที่นั่งของคนขับนะคะ นี้เลยนะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ เบาะหนังฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เอาละมาดูกันต่อนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift ให้ Cruise Control นะคะ แถมยังมี Econ Mode ตรงนี้นะคะ กระจกค่ะปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ เก็บแบบนี้ได้เลย ที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้มีมาให้ Econ Mode กดปุ๊บนะคะ จะเข้าสู่โหมด รักษา สิ่งแวดล้อมแล้วก็รักแบบช่วยทนุถนอมนะตัวรถนะคะในการที่จะพูดยังไงนะ Econ Mode คือจะเป็นระบบรักษาพลังงานนะคะแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยต้องพูดแบบนั้นนะคันนี้ค่ะรถปี 20 ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆถือว่าปกติเลยนะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะรถขับดีนะคะ พร้อม book service แบบนี้นะคะเข้าศูนย์เช็คทุกระยะมาให้เลยนะคะตรงกลางค่ะมีระบบนำทาง Navigator นะคะมาด้วยกับจอกว้างๆเลยทุกคนนะคะก็สามารถไปได้นะคะทุกเมนูนะคะเพียงใช้ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะคะได้จอสวยๆเลยทุกคนเห็นไหมนะคะ Navigator อยู่นี่ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะที่เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ได้กล้องหน้า กล้องหลัง ครบนะคะปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะมีมาให้ครบนะคะโดยรวมแล้วนะคะการดูแลรักษาทนุถนอมตัวรถคันนี้ให้เต็ม10นะคะสวยจริงๆทุกคนนะคะคันนี้ฝากกันไว้ด้วยกับ Honda Jazz RS เครื่อง 1,500 cc รถปี 2020 นะคะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่จัดราคาพิเศษพิเศษไปเลยนะคะราคา 490,000 ทุกคนหาไม่ได้แล้วนะคะกับสภาพแบบนี้นะคะสวยกริบเลยนะคะผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถด้วยกันนะคะอยู่จังหวัดอะไรก็ออกได้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 999 บาทจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีด้วยนะคะเพื่อนๆอยากให้พลอยนะคะไปส่งจังหวัดอะไรพิมพ์บอกด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อช่องทางนะคะที่ให้ไว้นะคะที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะยินดีช่วยออกรถค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ